จากท่าทีของพี่อ้วนแหละไอ้ที่พูดออกมาเยาะเย้ยถากถางว่า ยิ่งยุบยิ่งโตมันแก้วาทกรรมอันนี้เนี่ยผมว่ามันเสียดแทงก้าวไกลมากเป็นการสบประมาทก้าวไกลและเป็นการส่งสัญญาณว่าเขาไม่ได้สนใจก้าวไกลหรอก
แก้วาทกรรม คือบางคนก็ยังวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นการผูกขาเป็นการวางกับดักเอาไว้เพื่อไม่ให้เพื่อไทยย้อนกลับไปจับมือกับก้าวไกลเป็นรัฐบาลอาจจะในสมัยนี้หรือแม้แต่การเลือกตั้งครั้งหน้าในกรณีที่ก้าวไกลอาจจะไปไม่ถึง ครึ่งหนึ่งและตัดตั้งรัฐบาลเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยเพื่อไทย ก้าวไกลเองเขาก็บอกตลอดว่าเพื่อไทยยังเป็นมิตรในทางการเมืองกับ ก้าวไกลอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะร่วมมือกันได้แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินเพื่อไทยพูดเหมือนกันว่าครั้งหน้าเขาอาจจะไปจับมือกับก้าวไกลคุณเทพไทยคิดว่าตกลงเพื่อไทยกับก้าวไกลจะยังจับมือกันได้ไหม
คือก้าวไกลเนี่ยเขาว่าก้าวไกลเนี่ยคือมีมิตรอยู่ที่พอจะมีมิตรอยู่บ้างนี่นะก็คือพรรคเพื่อไทย พรรคอื่นเนี่ยเขารวมกันไม่ได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยกำลังมีความสุข อยู่กับขั้วปัจจุบัน แล้วเขาอยู่ในขั้วปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นพี่ใหญ่เขาเป็นหัวหอกเขาเป็นแกนนำไปอยู่กับก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นเบอร์รอง ก้าวไกลเขาอาจจะได้ที่หนึ่งใช่ไหมเขาอาจจะเป็นแกนนำ เพื่อไทยก็คือเป็นคนรองคือในวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดจากท่าทีของพี่อ้วนแหละ ไอ้ที่พูดออกมาเยาะเย้ยถากถางว่า ยิ่งยุบยิ่งโตมันแก้วาทกรรมอันนี้เนี่ยผมว่ามันเสียดแทงก้าวไกลมากแล้วก็คิดว่าเป็นการสบประมาทก้าวไกลและเป็นการส่งสัญญาณว่าเขาไม่ได้สนใจก้าวไกลหรอก
แก้วาทกรรม
แล้วเขากำลังมีความสุขอยู่กับขั้วอำนาจใหม่แล้วก็เชื่อว่าเลือกกี่ครั้งกี่ครั้งคุณก็โดดเดี่ยวถ้าคุณตราบใดคุณไม่ได้250เสียงขึ้นไปนะคุณก็เป็นฝ่ายค้านอยู่นั่นแหละ ในขณะที่อำโน่ใหม่ของเมืองไทยในกลุ่มนี้เนี่ยเขารวมได้เท่าไหร่ก็ได้เขารวมได้เกิน251เนี่ยเขาจะได้เป็นรัฐบาลต่อไป
จะหลบจะหลีกกันอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นการผนึกกำลังกันในครั้งหน้าเพื่อสู้กับก้าวไกล
ก็แหละใช่ ถูกต้อง
ฉะนั้นฝ่ายอนุรักษ์ไม่ต้องกังวลว่าเพื่อไทยจะไปจับกับก้าวไกลถามใจเพื่อไทยเองคุณเทพไทยก็คิดว่าเพื่อไทยก็ไม่อยากจะไปจับกับก้าวไกลอยู่แล้ว
ใช่คือ
ไม่ว่าจะมีกรณีของคุณทักษิณอะไรอย่างนี้หรือไม่
ไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าถ้าดูว่าโอเคเหมือนกับว่า ก้าวไกลจะง้อเพื่อไทย แต่เพื่อไทยเนี่ยเชิดหน้าเลยไม่ <laughs> คือมาไม่ได้สนใจเลยนะ ในขณะที่มี คู่ใหม่มีคู่ขาใหม่อยู่แล้ว ในขณะที่ตัวเลือกของก้าวไกลมีตัวเลือกเดียวในขณะที่เพื่อไทยมีตัวเลือกตั้งเยอะแยะ
แต่ว่าสมมติการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณเทพไทยเอาละจริงอยู่ไปถึง250มันก็อาจจะยากแต่ถ้าก้าวไกลสมมติมา200 220 230เนี่ยโอ้โหอำนาจต่อรองมันต่างกันเยอะกับ104 151ในปัจจุบันนะมันจะทำให้ไปดึงเพื่อไทยมาได้ง่ายขึ้นไหมแม้ว่ามันจะมีจุดยืนที่ต่างกันมาในอดีต
คือ ผมคิดว่าการเป็นรัฐบาลของเพื่อไทย นานวันเข้า ความแนบแน่นกับกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยจะมากยิ่งขึ้น และก็จะซึมซับมากยิ่งขึ้นและยากที่จะเปลี่ยนใจตีตัวออกห่างจาก ฝ่ายอนุรักษ์ในบทเรียนของคุณทักษิณที่ผ่านมาก็รู้เนี่ยว่าเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายอนุรักษ์แล้วเนี่ยคุณได้รับบทเรียนอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคุณอยู่แล้วก็มันก็เขาก็ให้โอกาสเพื่อไทยเนี่ยมากกว่า อนุรักษ์ลูกเก่าด้วยซ้ำไป คุณอยู่แบบสบายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเรื่องอะไรดิ้นรนไปหาศัตรูหรือไปหาความลำบากให้กับตัวเองคุณอยู่อย่างนี้สบายอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้ ก้าวไกล สู้ไปตามลำพังและเขาเนี่ยเขาสู้ในขณะที่เขามีตัวช่วยตั้งเยอะแยะ
และยิ่งมีอำนาจรัฐอยู่ในมือตอนนี้ด้วย
แน่นอนพร้อมทุกอย่าง
อ่ะเดี๋ยวรอดูวันที่ 18 กุมภาพันธ์ถ้ามันเป็นวันนั้นจริงนะเพราะเอาเข้าจริงที่คุยกันเนี่ยก็ยังไม่เคยมีใครออกมายืนยันอย่างเป็นทางการเลยว่าคุณทักษิณจะได้รับการพักโทษ
ครับ
18 กุมภาพันธ์หรือเปล่าและ